Jeff Bezos ผู้ก่อตั้ง Amazon เผยเคล็ดลับการบริหารจัดการเวลาและการตัดสินใจในแต่ละวันให้ประสบความสำเร็จ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Good Sharing กับปอมชลิดาพรหมโยธีนะคะ ไม่มีใครไม่รู้จัก Jeff Bezos ผู้ก่อตั้งและก็ CEO ของ Amazon ผู้ที่รวยที่สุดในโลกด้วยมูลค่าสินทรัพย์นะคะ 181,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ผู้คนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกนี้หลายคนนะคะ มักจะไม่ค่อยนอนหลับกัน และก็มีการตัดสินใจเป็นพันๆครั้งในแต่ละวัน รวมไปถึงนะคะ ไม่มีเวลาให้ตัวเอง แต่สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่สิ่งที่ Jeff Bezos ปฏิบัติ กุญแจสำคัญที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จก็คือ นอนวันละ 8 ชั่วโมง ทำการตัดสินใจที่สำคัญวันละ 3 ครั้ง และจัดการให้การประชุมสำคัญอยู่ในช่วงก่อนเวลาอาหารกลางวันผู้ก่อตั้งและก็ CEO ของ Amazon ท่านนี้นะคะ ได้เขียนบทความลงใน fastcompany.com เกี่ยวกับการตัดสินใจของเขาที่เขียนลงในหนังสือเล่มใหม่ของเขาเรื่อง Invent and Wander ที่เพิ่งเปิดตัวไปล่าสุดนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เขาได้เริ่มด้วยการอธิบายถึงรากฐานวิธีการตัดสินใจของเขา นั่นก็คือการนอนให้ได้วันละ 8 ชั่วโมงเต็ม และในเวลาเช้า เขาจะให้มีเวลาในการรับประทานอาหารเช้ากับลูกๆ ชงกาแฟ อ่านหนังสือพิมพ์ เมื่อถึงเวลา 10 โมงเช้านะคะ เขาก็จะพร้อมรับมือกับสิ่งที่เขาเรียกว่าการประชุม IQ สูงของวัน หรือว่า High IQ Meetings of the Day และในเวลา 5 โมงเย็น เขาก็จะเอาพวกเรื่อง IQ สูงเหล่านี้ทั้งหลายค่ะ เก็บขึ้นหิ้งเอาไว้จนกว่าจะถึงวันพรุ่งนี้ เขากล่าวว่าเขาสามารถทำทุกอย่างลงตัวได้ในช่วงเวลา 7 ชั่วโมงนี้ เพราะเขารู้จักการลำดับความสำคัญก่อนหลัง หรือว่า prioritize นั่นเอง โดยเขาได้เขียนไว้ว่าให้ลองคิดดูในขณะที่เป็นผู้บริหารอาวุโส คุณได้รับเงินเดือนเพื่อทำอะไร คุณได้รับเงินเดือนเพื่อให้มาตัดสินใจที่มีคุณภาพสูงในจำนวนไม่ต้องมาก งานของคุณไม่ใช่มานั่งตัดสินใจเป็นพันๆเรื่องในทุกๆวัน เขากล่าวว่าแทนที่จะต้องมานั่งตัดสินใจเป็นพันๆเรื่อง เขาจะตัดสินใจเพียงแค่ 2-3 เรื่องในแต่ละวันเท่านั้น โฟกัสในสิ่งที่ยังไม่ออกดอกออกผลในอีก 2-3 ปีข้างหน้าเขาได้เขียนอีกว่าเมื่อผลประกอบการรายไตรมาสออกมาดีนะคะ ผู้คนก็มักจะแสดงความยินดีกับเขา ซึ่งเขาก็ได้แต่ขอบคุณคนเหล่านั้น ในขณะที่เขาคิดว่าไอ้เจ้าผลประกอบการไตรมาสนั้นน่ะออกมาดีเพราะว่ามีการเตรียมตัวปรับปรุงดำเนินการตั้งแต่เมื่อ 3 ปีที่แล้ว และแน่นอนค่ะในปัจจุบันนี้นี่นะคะ เขาก็กำลังเตรียมตัวทำงานสำหรับผลการดำเนินงานรายไตรมาสของปี 2566 และเขาก็ย้ำว่านี่คือสิ่งจำเป็นที่เราต้องทำ เขาย้ำอีกนะคะว่าเขาจะมีการวางแผนไว้ล่วงหน้า 2-3 ปี และถ้าได้มีการวางแผนเตรียมตัวไว้ เหตุใดเขาจะต้องมานั่งตัดสินใจเป็นร้อยๆครั้งในวันนี้ เขากล่าวอีกว่าหากมีการตัดสินใจที่ดีในแต่ละวันก็เพียงพอแล้ว และการตัดสินใจนั้นก็ควรจะเป็นการตัดสินใจที่มีคุณภาพดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาได้อธิบายในเรื่องการเร่งกระบวนการในการตัดสินใจ โดยแบ่งการตัดสินใจเป็น 2 ข้อ ที่เขาเรียกว่าข้อ 1 นะคะ การตัดสินใจที่ไม่มีทางย้อนกลับ หรือ one way door ซึ่งจะต้องใช้ความระมัดระวังในการตัดสินใจอย่างรอบคอบอย่างช้าๆ และ 2 การตัดสินใจที่สามารถย้อนกลับได้ หรือ two way door ซึ่งเมื่อตัดสินใจแล้วนะคะ ก็ได้ลองดำเนินทีละขั้น แล้วปรากฏว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด ก็สามารถถอยหลังกลับมาดูใหม่ได้ เขากล่าวติดตลกนะคะว่าการทำงานที่ Amazon นั้นเหมือนเขากำลังอยู่ในตำแหน่ง ประธานเจ้าหน้าที่ทำให้ช้าลง หรือว่า Chief Slowdown Officer เนื่องจากว่าเขาต้องการเห็นการตัดสินใจนั้นได้รับการวิเคราะห์มากกว่า 17 วิธี เพราะการตัดสินใจเหล่านั้นมีผลที่ตามมาสูง และเปลี่ยนกลับแก้ไขไม่ได้ ถ้าเกิดเป็นการตัดสินใจแบบ one way door เขาบอกอีกว่าปัญหาก็คือว่าการตัดสินใจส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้น ทั้งนี้ค่ะการตัดสินใจส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแบบ two way door ซึ่งเขาจะใช้วิธีในการเร่งกระบวนการในการตัดสินใจ ด้วยการดำเนินการตามหลักการที่เรียกว่าการไม่เห็นด้วยและลองทำดู หรือเรียกว่า disagree and commit เมื่อมีการถกเถียงเรื่องการตัดสินใจกับคนอื่นๆในทีมค่ะ เขากล่าวว่าถ้าเราไม่ระวังให้ดีนะคะ กระบวนการตัดสินใจเนี่ยอาจจะกลายเป็นสงครามความขัดแย้งได้ กลายเป็นว่าใครก็ตามที่มีความแข็งแกร่งมากที่สุดก็จะชนะ ท้ายที่สุดอีกฝั่งที่มีความเห็นแตกต่าง ก็จะบอกว่าก็ได้ผมเหนื่อยแล้ว เราจะทำตามวิธีของคุณกัน ซึ่งนั่นเป็นกระบวนการตัดสินใจที่แย่ที่สุดในโลกทำให้ทุกคนเสียกำลังใจ และเราก็จะได้ผลลัพธ์แบบสุ่มๆ วิธีการที่ดีกว่าที่เบโซสใช้นะคะก็คือว่าให้ผู้ที่มีความอาวุโสกว่าเนี่ยนำเรื่องเสนอผู้นำที่มีความอาวุโสที่สูงกว่าขึ้นไปอีก ทั้งนี้ค่ะการตัดสินใจที่เป็นที่ถกเถียงกันต่างๆ ก็จะต้องได้รับการเสนออย่างรวดเร็ว จะปล่อยให้พนักงานระดับล่าง2คนเถียงกันเป็นปีๆ และทำให้พวกเขาเหนื่อยล้าไม่ได้ เราต้องสอนพนักงานเด็กๆเหล่านั้น เบโซสกล่าวว่าเมื่อทีมเจอทางตัน ให้นำเรื่องนี้แจ้งไปยังผู้ที่มีตำแหน่งอาวุโสกว่าอย่างรวดเร็ว และคุณในฐานะที่เป็นผู้ที่อาวุโสที่สุด ลองฟังหลายๆมุมมอง และให้บอกกับพวกเขาว่า ไม่มีใครรู้คำตอบที่ถูกต้อง แต่อยากให้พวกเราลองเสี่ยงกับฉัน อยากให้พวกเราไม่เห็นด้วยและลองทำดู เราจะทำวิธีนี้กัน และอยากให้พวกเราไม่เห็นด้วยและลองทำดูจริงๆ แต่ในบางกรณีนะคะเบซอสบอกว่าเขาเองก็ต้องเป็นคนตัดสินใจที่จะไม่เห็นด้วยและลองทำดู แม้ว่าเขาคือผู้ที่มีความอาวุโสที่สุดใน Amazon ก็ตาม เขาเปิดเผยว่าเขาไม่เห็นด้วยและลองทำดูตลอดเวลา เขาจะถกเถียงบางเรื่องเป็นชั่วโมง เป็นวัน หรือเป็นสัปดาห์ และก็จะบอกว่าผมไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้จริงๆ แต่คุณมีข้อมูลที่ชัดเจน สมเหตุสมผลมากกว่าที่ผมมี งั้นเราจะลองทำตามวิธีของคุณกัน และผมสัญญาว่าผมจะไม่พูดว่าผมบอกคุณแล้ว ดูเหมือนว่าเบโซสนะคะตอนนี้ก็ได้เผชิญกับการตัดสินใจหลายชั้นหลายขั้นในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา เมื่อ Amazon จะต้องเร่งรีบให้ทันกับช่วงเทศกาลวันหยุดยาว ที่มีการคาดว่ายอดขายออนไลน์เนี่ยจะเพิ่มขึ้น 33% มาทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 189,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ Amazon ค่ะก็กำลังกระตุ้นนะคะให้เหล่านักช็อปเนี่ยมารับของที่ร้านค้า เนื่องจากว่าบริษัทขนส่งยักษ์ใหญ่อย่าง FedEx แล้วก็ UPS เนี่ยได้ออกมาเตือนเรื่องความล่าช้าในการขนส่งที่อาจจะเกิดขึ้น จากผลกระทบของการแพร่ระบาดของไวรัส โดยบริษัทได้เสนอการรับสินค้าณจุดส่งสินค้าใน 900 เมืองทั่วสหรัฐผ่านศูนย์ของ Amazon ค่ะ เอาละค่ะ ก็นำมาฝากกันนะคะ ถึงวิธีการในการตัดสินใจการใช้ชีวิตของเขาในการบริหารจัดการเวลานะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำไมถึงต้องนอน 8 ชั่วโมง เพราะว่าพอนอน 8 ชั่วโมงปุ๊บตื่นขึ้นมาสมองก็จะ fresh นะคะ มันก็จะมีความ bright เกิดขึ้น สมองก็จะแล่น เราสามารถที่จะคิดหรือว่าตัดสินใจอะไรได้อย่างคล่องตัวนะคะเอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วกับ Good Sharing และปอมชริดาพรหมโยธีนะคะ มาติดตามกันได้ใหม่ใน episode หน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ